อารมณ์นี่เป็นเหมือนพลังงาน ผู้รับพลังงานนี่คือจิตคือใจ คือผู้รู้ ที่เรารู้เข้าใจกันเนี่ยคือไอ้ตัวที่อยู่ข้างในนี่ เครื่องสร้างพลังงาน คือความคิดด้วยเหตุอะไรมากระทบปุ้มด้วยความไม่รู้จัก มันจะเกิดพลังงานขึ้นมาความโกรธเป็นความเล่าร้อนความไม่พอใจ เวลามันโกรธมันคิดอะไร ถ้าเราไม่รู้ทันมัน มึง กูจะเอามึงตายให้ได้วันนี้แหละ ปากนี่ยื่นออกไปก่อนเลยซัดกันก่อนเลย มีแต่ความโกรธถ้าปากไม่ยื่นออก จะเก็บไว้ในจิตในใจ จะคิดวนอยู่นั่นแหละ ทำยังไงถึงจะเอาชนะมันได้ว่าทำยังไง คิดไปคิดมายิ่งโกรธมากขึ้น จนอดไม่ไหวเดินลุกไปต่อยเลยทีนี้ เพราะพลังงานตัวเนี้ยอารมณ์ตัวเนี้ยผลักดันให้มันคิด นี่แหละ มันเป็นวัฏฏะเลยนี่ เวลากามราคะครอบงำจิตก็เช่นกัน เวลาความคิดถึงเขาครอบงำเขาทำอะไรอยู่ว่าอย่างงั้นอย่างนี้ไปหา เพราะอะไรเพราะมันคิดมากแล้ว มันคิดถึงมากแล้วต้องโทรแล้วทีนี้ ไม่โทรไม่ได้แล้ว ไม่เห็นหน้านี่ตาย นั่นก็เพราะอำนาจของอารมณ์เท่านั้นแหละ ที่แสดงฤทธิ์แสดงเดชออกมา วิธีตัดกระแสอารมณ์ง่ายนิดเดียว คือไม่คิด ไม่คิดจะทำอย่างไรกลับเข้ามาสู่ฐานคือลมหายใจ และใช้สติ ประคับประคอง ให้มันอยู่ในลมให้ได้ มันออกไปปุ๊บก็ดึงมันกลับมาที่ลมปุ๊บปั๊บรับรองว่าไอ้ความคิดนั้นมันจะตั้งอยู่ไม่ได้ อารมณ์ก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ ไฟที่ไม่มีเชื้อ ไม่มีเชื้อเพลิงให้มัน ไฟก็ตั้งอยู่